ใจร่องน้ำ
ที่หนึ่ง
แม่ใจร่องน้ำที่หนึ่งบ้านเราร่องน้ำที่
ครับตอนนี้ปล่อยตัวมาแล้วนะครับบ้านเรากับแม่ใจครับ
สองครับ
ที่สองนะครับโอ้โห
ข้างนอกครับบ้านเราอยู่ข้างนอกครับ
อันนี้จะเป็น
ตอนนี้สูสียูยีนะครับ
สูสีครับสูสีครับ
รอบคัดเลือกแข่งกันครั้งที่สามครับหลังจากที่
ชนะมาคนละหนึ่งครั้งครับ
เปลี่ยนกันแพ้เปลี่ยนกันชนะ
พัดกัน แพ้เป็น
เอาละ
ปาต
กันชนะ
รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วครับ
โลครั้งหนึ่งก็ต้องยอมแพ้กันนะครับ
นะ มากูนี่ครับมัน
บางห้องกิน
อยู่ที่
แน่นอนครับ
ข้าวนึ่งกินลาบจี้นมาครับ
ท้ายๆอยู่ที่หัวเรือ
ตัดเชือกครับผมเข้ารอบรอง
นะครับแพ้ชนะนะครับเราจะดูที่เช่นชัยนะครับเราจะดูเอาปากนกยูงเป็นหลักนะครับ
เสียงปรบมือมาแล้วครับเสียงปรบ
เราไม่มีธง
มา
มือ
แต่เราจะเอาปากนกยูงเป็นหลักแล้วการตัดสินถ้าสูสียูหยี
แล้วครับ
<laughs> เอาพอบอเขาจะใจ
อยู่ที่ฝ่ายเส้นชัยครับมีวิดีโออัดพร้อมครับ
วิดีโอนะครับในการพอในครั้งนี้นะครับ เอาขาใจขาใจไว้ไว้
แม่ใจ บ้านเราแม่ใจ
ใจขาใจบ้านเราแม่ใจบ้านเราบ้านเราแม่ใจแม่ใจบ้านเราบ้านเราแม่ใจแม่ใจมาแล้วครับสูสียูยีครับโอ้โห
บ้านเรา แม่ใจ เอาละบ้านเราเริ่มจะเป๋นิดนึงครับแม่ใจก็เหมือนกันครับ โอ้โหไปด้วยกันเลยโอ้โหไปด้วยกันแล้ว
รอบนี้นะครับวัดที่การฝึกซ้อมครับ
เอาละครับอืม
เอาแล้วแม่ใจแม่ใจติดใน
วัดที่การฝึกซ้อม วัดที่การบำรุงกำลัง
บ้านเราอยู่นอก
วัดที่ความพร้อมด้านจิตใจนะครับ
เอาแล้วครับสูสีครับ
มานะครับโอ้พอไผ่เป็นไผ่ดูบ่ออกเลยครับช่วงนี้นะครับ
สูสีครับ
ดูไม่ออกครับ
มาแล้วครับแม่ใจแม่ใจบ้านเราบ้านเราแม่ใจแม่ใจบ้านเราแม่ใจแม่ใจบ้านเราตายเขาซกจะเป็นลมแล้วข้าใจ
เอาแล้ว วิดีโออย่างเดียวครับวิดีโออย่างเดียวครับ เอา
ใจพอมันเอา สมันข้าใจ ข้าใจบ้านเราบ้านเราบ้านเราแม่ใจบ้านเราแม่ใจข้าใจ
โอ้ยสูสีครับ
บ้านเราแม่ใจแม่ใจบ้านเราเอา เอามาเอาแม่ใจแม่ใจบ้านเราแม่ใจแม่ใจแม่ใจบ้านเรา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 แม่ใจ
แม่ใจแผ่วแม่ใจแผ่ว แม่มันเรามันเรา
มาแล้วมาแล้วไปก่อนไปก่อนมาแล้วบ้านเราบ้านเราแม่ใจ โอ้ เส้นชัย
แม่ใจเข้าโอ
อันนี้ต้องมีปัญหาไหมค้รับทางเส้นชัย
โอ้ย
เราต้องดูจากวิดีโอไหมครับ
โอ้ย อย่างไม่เป็นทางการครับอย่างไม่เป็นทางการ
สีส้มเข้ากัน
ผลการตัดสินอย่างไม่เป็นทางการไม่รู้ว่าบ้านเรา
โอ้ย
โอ
แม่ใจใจใจ
เอาครั้บแม่ใจหรือบ้านเราครับ
คนขนาดนัก ปะตอกโคซกก็จะตายเป็นล้มไปแล้วประเดี๋ยวนี้
แม่ใจหรือบ้านเราครับ
โอ้ย
บันทึกวิดีโอแล้วครับ
ครับเราจะพอจากการบันทึกวิดีโอนะครับครั้งนี้
ครับผม
เพราะว่ามันสูสีโยเยกันมากบาตกบาลงครับลูกเขานึ่งเหมือนกันลูกน้องเล่นซ้ายเหมือนกันเนี่ย
อันนี้กำลังเช็ควิดีโอทำ
รอสักครู่ครับรอสักครู่
แพ้การเป็นเรื่องธรรมดาครับ
ตัวหนึ่งครับ
ผลการแข่งขัน
ครับการกีฬามีรู้แพ้รู้ชนะ
แม่ใจ
โอ้แม่ใจเข้าครับแน่
แม่ใจเข้ารอบครับแม่ใจรวม
ตรงกันครับกล้องนี่ก็ดูแล้วเป็นแม่ใจครับผม
แม่ใจเป็นไปได้นะบ้านเราเนี่ย
พัฒนาครับ โอ้
โอเคครับโอ
เสียดายกินข้าวนึ่ง้ไม่แต้
ได้แหมหนึ่งทีมครับเข้ารอบไปนะเป็น
กินข้าวนึ่งปอในก้าบ้านเรา
รอบรองมี
นะครับผลการแข่งขัน
แม่ใจเข้าเป็นทีมล่าสุดครับ
รอบคัดเลือกนะครับ
คู่ต่อไปครับปลาแฝก
อ่า
แม่
พบสีถ้อยครับท่าน
ต่อไปเป็นรอบสอง
ปลาแฝกพบสีถ้อย
เอาปลาแฝกกับสีถ้อยก่อนเลยครับผม
อาแปกพบสีถ้อย
คู่
ลัดคิวมาเลยนะฮะ
ตอนนี้ผมต้อง
เดี๋ยว
เข้าไปชิง
ขอเรียนเชิญ
เจอกัน
ชนะเลิศครับ
นะครับทางท่าน
เจอกันในคลิปหน้าครับผมสีถ้อยกับปลาแฝกครับผม
ครับครับขอบ